สถานการณ์ในเมียนมาระหว่างกองทัพเมียนมากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในขณะนี้ก็ให้ความสนใจมาที่แนวชายแดนไทยจังหวัดตากนะครับ KNU และ PDF ร่วมกันโจมตีฐานปฏิบัติการสำคัญได้หลายจุด คุณนริศราครับการสู้รบที่เกิดขึ้นมันมีนัยสำคัญอย่างไรบ้างครับ
สำหรับนัยยะสำคัญนะคะก็คือเราจะเห็นขนาดของกองทัพเล็กลง ซึ่งจะส่งผลต่อการปกครองในพื้นที่นะคะ ส่วนเรื่องของความมั่นคงเองนะขณะนี้ผลกระทบก็ยังไม่มีกับทางประเทศไทยนะคะ แต่ว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงค่ะคุณพงศทัศน์คะเขาได้จับตาดูสถานการณ์ทางแนวชายแดนไทย เพราะว่าตอนนี้พบผู้หนีภัยการสู้รบมาที่ชายแดนไทยเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ไปดูภาพพื้นที่การสู้รบกันค่ะสำหรับจุดที่มีการสู้รบล่าสุดอย่างที่คุณพงศทัศน์บอกนะคะว่าจะต้องจับตาก็คือพื้นที่ในเมียวดีค่ะคือจุดติ่นงาหนีหย่องนะคะในเมียวดีที่ถูกกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า KNU นะคะซึ่งเป็นปีกทางการทหารของ KNU ร่วมกับกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า PDF ร่วมกันโจมตีฐานปฏิบัติการในเมียนมาฐานปฏิบัติการในพื้นที่นะคะแล้วก็สามารถยึดฐานปฏิบัติการของกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาได้หลายจุดค่ะ ดิฉันได้ตรวจสอบนะคะพื้นที่ที่มีการโจมตีว่าอยู่กับไทยมากน้อยขนาดไหนนะคะดิฉันลองปักหมุดนะคะจากสะพานมิตรภาพแห่งชาติที่2นะคะไทยเมียนมาไปที่พื้นที่ก็พบว่าอยู่ห่างจากประเทศไทยไม่ถึง20 กิโลเมตรเท่านั้นนอกจากนี้ใต้ลงมาค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะคะก็คือตรงข้ามบ้านแม่โกนเกณฑ์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะจากภาพแผนที่คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าตรงข้ามพื้นที่แม่โกนเกณฑ์นั้นจะเป็นบ้านผาลูสำหรับบ้านผาลูแล้วนะคะ KNU และ PDF นะคะเขาได้ร่วมกันโจมตีฐานปฏิบัติการกองทัพเมียนมาที่สำคัญมากกว่า2แห่งแล้วก็สามารถยึดคืนพื้นที่ได้จุดนี้ค่ะเป็นจุดที่อยู่ในความดูแลของกองทัพน้อยที่6ของ KNU ค่ะหากคุณผู้ชมดูเบื้องต้นแล้วนะคะจะพบว่าจุดที่มีการโจมตีอยู่ใกล้กับชายแดนไทยแล้วก็สำคัญเลยทีเดียวเมื่อลองตรวจสอบจาก Karen Information Center นะคะหลังการโจมตีของกองกำลังชาติพันธุ์ก็พบว่ากองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาเขาใช้วิธีการตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศในช่วงเวลากลางคืนนะคะแม้ว่าการสู้รบดังกล่าวนั้นจะยังไม่มีผลกระทบต่อชายแดนไทยแต่ว่าการสู้รบนั้นอาจจะบานปลายทำให้ชาวเมืองเมียวดีหลบหนีภัยการสู้รบได้ขณะนี้นะคะก็ปรากฏภาพชาวบ้านทยอยออกจากพื้นที่ที่อยู่ในเมียวดีและชายแดนที่ไม่มีการสู้รบค่ะ สำหรับ KNU นะคะในอดีตนั้นถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆด้วยกันค่ะก็คือกลุ่มที่สนับสนุนกองทัพรัฐบาลทหารกับกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลทหารนะคะในขณะนี้พบว่ากลุ่มที่สนับสนุนกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาบางส่วนนั้นได้ถอยออกมาแล้วก็ จับมือร่วมกับกลุ่มที่ต่อต้านวันนี้นะคะดิฉันรวบรวมข้อมูลของกองกำลัง KNU ในพื้นที่มาให้ได้ชมกันค่ะ เมื่อพูดถึงกองกำลังชาติพันธุ์กะเหรี่ยงไม่ได้มีแค่ KNU เท่านั้น แต่ส่วนหนึ่งมีการแยกตัวออกไปตั้งกองกำลังของตัวเอง ทำให้แบ่งเป็นสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU และ KNLA กะเหรี่ยงพุทธหรือ DKBA สภาสันติภาพกองทัพปลดปล่อยชนชาติกะเหรี่ยงหรือ KNLA กองทัพพิทักษ์แห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNDO กองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF ทั้งนี้สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU มีปีกการทหารที่เรียกว่า KNLA เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดและแบ่งออกเป็น 7 กองกำลัง กลุ่มแรกนำโดย KNLA กองพลน้อยที่ 7 มีพลเอกซอมูตูเซโพอดีตผู้นำเป็นฝ่ายริเริ่มการเจรจาสันติภาพกับรัฐบาลเต็งเส่งเพื่อความเป็นอยู่ในรัฐกะเหรี่ยง ปัจจุบันกองพลน้อยที่ 7 มีปโดซอกวยทูวินเป็นผู้นำ ส่วนกองพลน้อยที่ 1 2 3 4 และ 6 เห็นด้วยกับแนวทางของพลเอกซอมูตูเซโพโดยมองว่าการสู้รบกับกองทัพเมียนมาที่ยาวนานทำให้ประชาชนแย่ลง ขณะที่กองพลน้อยที่ 5 เป็นกองพลเดียวที่ต่อสู้กับรัฐบาลทหารเมียนมาและเป็นกองพลที่แข็งแรง แต่ล่าสุดกลุ่มต่างๆส่วนหนึ่งได้ลุกขึ้นมาร่วมกันสู้กับกองทัพ มีรายงานจากหน่วยงานด้านความมั่นคงว่ากองกำลังพิทักษ์ชายแดนของหม่องชิตูที่เคยสนิทสนมกับมินอองหลายไม่ขัดขวางหรือช่วยกองทัพเมียนมาเหมือนเช่นเคย ทำให้กองกำลังชาติพันธุ์เข้าตีฐานทหารที่สำคัญได้ ซึ่งการแปลพักของพันเอกหม่องชิตูนั้นอาจสร้างความหวั่นวิตกให้กับกองทัพเมียนมา มีการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญนะคะว่าหลังจากนี้การสู้รบอาจจะถี่เพิ่มขึ้นแล้วก็มากขึ้นค่ะมีข้อเสนอ8ประการนะคะจากศาสตราจารย์สุรชาติบำรุงสุขนักวิชาการรัฐศาสตร์อาวุโสนะคะที่พูดถึงทางออกที่ไทยควรจะมีต่อเมียนมาเป็นข้อเสนอ8ประการนี้นะคะโดยเฉพาะการรับมือกับ เมียนมาโดมิโนค่ะ
อนาคตของพม่าตอบได้อย่างหนึ่ง ผมว่าเราคาดเดาได้ยาก อนาคตของพม่าจะเป็น Democratic Federalism คือจะเป็นสมาพันธรัฐประชาธิปไตยอย่างที่บรรดาพี่น้องชนกลุ่มน้อยฝันจะจริงไหม นะครับ หรืออย่างที่ผมถามส่วนที่สัญญาปังหลง2จะเกิดขึ้นจริงๆไหม ผมคิดว่าคำตอบเนี่ยยังเป็นอะไรที่ต้องดู แต่สำคัญคือสิ่งที่เราเห็นในระยะหลังจากปีใหม่ ผมเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเมียนมาโดมิโน นะครับสำหรับคนรุ่นเก่า ผมเชื่อว่าเราคุ้นกับโดมิโน3ตัวที่ล้มในอินโดจีนในปี 1975 หรือ 2518 คือการล้มของรัฐบาลฝ่ายขวาใน เวียดนามในกัมพูชาแล้วก็ในลาว นะครับ แล้วส่งผลกับประเทศไทยในมิติด้านความมั่นคงเนี่ยค่อนข้างมาก
มีการเปรียบเปรยนะคะว่าการเมืองในเมียนมาเปรียบเหมือน3ก๊กฉบับเล็กค่ะคุณพงศทัศน์ค่ะก็คือกองทัพรัฐบาลทหารนะคะ NUG แล้วก็กองกำลังชาติพันธุ์จะมีความเป็นไปได้หรือไม่ถ้าดึงทั้ง3กลุ่มนี้มาขึ้นสู่โต๊ะการเจรจาถ้าเป็นไปได้ไทยก็ควรจะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ
น่าสนใจมากนะครับ เพราะนอกเหนือจากเรื่องของความมั่นคงแล้ววิกฤตด้านมนุษยธรรมที่เราเห็นในพื้นที่ความขัดแย้งต่างๆทั่วโลกเนี่ยทางเมียนมาเองก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่น่าจับตามองเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณนริศราครับ